สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้ก็มาพบกับการ เล่นเก็บคะแนนอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> เดินขึ้นไปครับ ครั้งนี้จะเล่น หมาก หนักซ้ายนะครับคอยดู ว่าจะได้ผลไหม <laughs> โอเค ขึ้นไป ไปนี่ครับ น่าจะมากองโจร ขึ้นไปนี่ ขึ้นมานี่แล้วก็ ไปนี่ครับ หนักซ้ายเจอกองโจรหนักซ้ายแต่เราหนักซ้ายแปลงเป็น สามเหลี่ยมใหญ่นะครับเจอกองโจร เจอกองโจรเดินหลัง ขึ้นไป <coughs> ไปครับ ไปครับผม มานี่ เข้ากินให้กินสองเลย เขาไม่มีตัวเดินรอนะครับเขาไม่รอ เขาไม่สามารถหาจังหวะที่จะกินสามเราได้ เขาก็ต้องทำแบบนี้ ได้กินนะครับเขาได้กินหรือเปล่า ถ้าเรากินไป ทางนี้เขาได้กินสอง แต่ถ้าเรากินไปทางนี้ดีกว่า เขาได้กินหนึ่งเขาได้กินแค่หนึ่งนะครับ ไป ได้กินฟรีอีกหนึ่งตัว ได้กิน ไปอีกเขากินสองกลับมา ชนะแล้วครับเรียบร้อยครับตานี้ แค่เข้าฮอตก็จบทุกอย่าง เรียบร้อย หนักซ้ายแปลงเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ รับกองโจรนะครับเกมแรก ขึ้นมา ไปครับ อันนี้รับพุ่มรับอีพุ่มโอ้ยโทษทีเดินไม่ติดสักทีนะครับ ทรงนี้อีปุ้มเสียเปรียบนะครับอีปุ้มจะโดนหนีบ อย่าเดินนะครับใครก็ช่างที่เดินอีปุ้มเดินทรงนี้ มีสิทธิ์แพ้เร็วมากนะครับ อีปุ้มจะต้องมาต่อด้านข้างอย่างเดียวเนาะ น่าจะเป็นที่รู้กันอยู่นะครับสำหรับคนที่เดินอีปุ้ม ถ้าขึ้นแบบนี้หนีบตัวเองตายนะครับ เนี่ย จะโดนสองแล้วครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย หลีกเลี่ยงได้ไหม หลีกเลี่ยงได้นิดหน่อยแต่ก็ไม่คุ้มนะครับ เขาเรียกว่าได้ไม่คุ้มเสีย โดนกินกักบริเวณ ไป ได้ไม่คุ้มเสียครับผม ต่อไม่เอ่ย16 11ไม่ต่อ ไม่ต่อผมก็กินฟรี อ๋อเขาจะมาเข้าฮอตแบบนี้เลย ไปครับ ผมก็จะเข้ากินฟรีหมายเลข17เขาก็จะมาเข้าฮอตหมายเลข8เลข4เขาเข้าไปแล้วมันก็จะตายนะครับนั่นครับเขาเห็นแล้วว่าเขาเข้าฮอตแล้วมันไม่ดีแน่ๆนะครับ ไปครับ เข้ากินฟรีเราหนึ่งตัว เราก็ไปนี่ โยนให้กินนี่ คู่แข่งยอมแพ้นะครับ โอเค คนนี้พาผมเดินค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว <laughs> แกเดินเร็วมากนะครับ ใช้เวลาไม่นานหมดไปแล้ว2กระดาน ลองดูหนักซ้าย มันก็คล้ายๆกับ ผสมสามเหลี่ยมนั่นแหละครับไม่ได้ต่างกันมากครับแค่มันเอียงไปทางซ้ายตอนขึ้นเกมแค่นั้นเอง หนักซ้ายนะครับ แค่มันมีรูปลักษณะเอียงๆขึ้นไปครับ ถ้าเขาแทรกเขาอะไรมาผมก็จะ เปลี่ยนเป็นผสมสามเหลี่ยมทันทีนะครับ เนี่ยครับมันเอียงไปทางนู้นเฉยๆ ดูลักษณะแล้วเดินยากเหมือนกันนะเนี่ย คนนี้เขาเดินย่อนะครับ เอาละครับเป็นผสมสามเรียงนะครับเนี่ยครับก็คือผสมสามตัวเรียงนั่นแหละครับ แต่ว่ามันขึ้นเอียงไปทางซ้ายสามตัวแรกเฉยๆตั้งแต่ที่แรกเฉยๆนะครับ สุดท้ายมันก็แปลงรูปเป็นสามผสมสามเรียงอยู่ดี ไปครับ เข้ารูปเมื่อกี้นี่เองนะครับเข้ารูปรับกองโจรนั่นแหละ <laughs> เข้ารูปนี้อีกแล้วนะครับ เดินไปเดินมาผมก็มาเข้ารูปนี้อีกแล้ว รูปสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ อันนี้รับย่อสั้นนะครับ หนักซ้ายรับย่อสั้น ไป ขึ้นไป เอาแล้วครับต่อตัดขึ้นมาแล้ว ขังกินฟรีผมด้วยโอ้ยังโหดเลยครับงานนี้ ไปแล้ว ขังกินฟรีผมด้วย ไปครับ ลงมานี่ ไปนี่ชนะแล้วครับแค่นี้ก็ชนะแล้ว เอาไงดี เดี๋ยวคิดดีๆก่อนนะพลาดมาก็แพ้ได้เหมือนกันนะครับ จับนี่ก่อนเผื่อได้กินสอง เขาไม่ยอม เขาไม่ยอมก็ จับนี่ กินหนึ่งตัว กินหนึ่งตัว อ๋อเรียบร้อยครับ ไปครับ ขึ้นมาทรงนี้ ไปครับ ไปครับ สามเหลี่ยม อ้าวปุ้มอีกแล้วรับอีกปุ้มอีกแล้ว ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับอันนี้คนนี้เดินถูกอีปุ้มต้องเดินทรงนี้นะครับนี่แหละครับ มันต้องขึ้นมาต่อแบบนี้มันถึงจะใช่นะครับอีปุ้ม จะไปหนีบตัวเองแบบนั้นนะตายหาเลยนะครับงานนี้ <laughs> ห้ามหนีบตัวเองนะครับห้ามหนีบตัวเองโดยเด็ดขาด ไปนี่ ต่อไป ไป มานี่ ไป ไปครับ เมื่อกี้หลายคนอาจจะสงสัยนะมีอยู่จุดหนึ่งที่ผมจะย้อนอธิบายในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะย้อนอธิบายให้ดู ว่าทำไมเขาไม่มานะครับว่า เขาจะโดนอะไรเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดู เดี๋ยวขอจบเกมนี้ก่อนนะครับ ผมว่าต้องมีคนสงสัยแน่ๆว่าทำไมคู่แข่งไม่เดิน18มา15เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมว่ามีคนสงสัยแน่ๆนะครับ คู่แข่งคนนี้อาจจะเคยโดนนะครับ <laughs> หลายๆท่านที่ไม่เคยโดนอาจจะไม่รู้เฮ้ยทำไมเขาไม่มา เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ดูนะครับว่าทำไมเขาไม่มา เดี๋ยวผมจะกดดู รีวิวการเล่นย้อนหลังแล้วอธิบายนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคู่แข่งหลายทีแล้ว ถ้ามานี่ให้กิน แล้วเข้ากิน แล้วเข้าฮอตดีกว่า รอค่าฮอต นะครับรอค่าฮอตก็สบายสบาย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปทีละจังหวะเนาะไปทีละจังหวะ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ดูสถิติเล่นย้อนหลังก่อน เกมล่าสุดนะครับเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวดูย้อนหลังแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตอธิบายย้อนหลัง จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้ จังหวะที่ผมขึ้น1ไป6ทำไมคู่แข่งไม่มานี่ ไม่มา18 15ถ้ามาแล้วจะโดนอะไรนะครับสมมุติว่าเขามาอยู่นี่เนาะ สมมติว่าเขามาอยู่ไม่อยู่หมายเลข15ผมจะเดิน13 17ให้กิน2 1 2ผมก็จะกินสวนไป1 2ไปอย่างนี้3อย่างนี้คู่แข่งก็จะกินมานี่ผมก็จะกินตัวนี้กลับ1 2อันนี้คงเข้าใจเนาะเพราะว่าตัวนี้ลงมานี่ใช่ไหมล่ะ มันจะเป็นตำแหน่งว่างพอดีถ้าเขาเดินมานี่ผมจะไปนี่ตัวนี้กิน2มานี่ผมกิน1 2 3ตัวนี้กินมาผมกินกลับนี่แหละครับคือสาเหตุที่เขาไม่มา แล้วจังหวะสุดท้ายเกมนะครับ จังหวะที่ผมเส้นให้ ฮอตกินฟรีๆ จังหวะนี้ ผมเข้าไปแล้ว ทำไมฮอตเขาไม่หลบใช่ไหมทำไมเขาเดิน ให้ผมต่อ2สมมุติว่าเขาเดิน5มา1สมมติว่าเขาเดิน5มา1เขาเดิน5มา1หนีมาตรงนี้เขาจะโดนอะไรนะครับ5มา1เนาะ5มา1ผมก็จะเดิน3 2มา28เพื่อจับกินฟรี จับกินฟรี1ตัวจับกินฟรี2ตัวดิกินมาโค้งมาทางนี้ได้ ถึงเขาจะเดิน19มา15ผมก็กิน2โค้งมาทางนี้อยู่ดีนะครับ ทีนี้สมมุติว่า ถ้าผมมาจับนี่แล้วเขาเดินหนีไม่ได้เลยนะครับอันนี้เขาก็เสียเปรียบอยู่ดีนะครับอันนี้กำลังจะบอกว่ายังไงก็ชนะนะครับถึงเขาจะไม่เดิน19 15เขาก็โดนจับกินอยู่ดีนะครับโอเคเนาะขอบคุณครับสำหรับ การอธิบายช็อตนี้ไปต่อครับ หลายๆคนในบางช็อตถ้าสงสัยผมก็จะอธิบายนะครับ อันนี้จะตัดหน้าขึ้นไป โอ้ตัดจริงๆด้วย สรุปไม่ได้หนักซ้ายเลยครับ <laughs> เจอตัดหน้าก่อน ก็ต้องเดินตัดหน้าก็ต้องเดินรับตัดหน้าไปโดยปริยาย เกมตัดหน้าเป็นมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับคือ คู่ต่อสู้จะซ้อมอะไรมาฉันไม่สน เมื่อเธอโดนฉันตัดหน้าเธอต้องรับตัดหน้าอย่างเดียว <laughs> คุณเล่นหมากอื่นไม่ได้นะครับ จริงๆนะครับ มันเป็นแต้มที่เอาในความรู้สึกของผมเป็นแต้มที่ไม่ค่อย แฟร์เท่าไหร่ <laughs> คือบังคับให้เล่นแต้มรับตัดหน้าอย่างเดียวไปเล่นอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะครับถ้าโดนตัดหน้าแล้ว ในความรู้สึกผมนะผมว่าแต้มนี้มันไม่ค่อยแฟร์ <laughs> บังคับให้เขาเล่นตามเกมตัวเองอย่างเดียว เนี่ยนี่คือความรู้สึกของผมนะผมเลยไม่ชอบหมากตัดหน้านะครับ ไม่ชอบเจอหมากตัดหน้า คุณจะซ้อมอะไรมาฉันไม่สนอ่ะฉันตัดหน้าเธอแล้วเธอต้องรับ เธอต้องขึ้นหมากรับตัดหน้าอย่างเดียวนะครับไปที่อื่นไปอย่างอื่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ดึงหาเสมอได้ตลอดนะครับตัดหน้าไม่เคยเป็นรองมาตรฐานไม่เคยเป็นรองใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นหมากที่ จะเป็นต่อซะด้วยซ้ำนะครับตัดหน้าเนี่ยไม่ใช่จะเป็นรองนะ จะเป็นข่มเขาอยู่นิดๆซะด้วยนะ ไป ไปครับ เตรียมไปแทรกกินฟรี แทรกกินฟรี เอาแล้วครับเขากลัวว่าเข้าฮอตแล้วจะตายนะครับเขาก็เลยมานี่ เข้าฮอตก่อน เข้านี่ ไปนี่ จับกินฟรี ไปนี่ ค่าฮอตเรียบร้อยนะครับชนะแล้ว ทีนี้ผมตัดหน้าเขาบ้างนะเขาจะยอมไหมมาเดี๋ยวผมจะตัดหน้าเขาบ้างนะครับทีนี้ มาครับ ไปครับ ก้ามปูไปเลย ก้ามปูไปเลย ตัดหน้าเจอตัดหน้ากลับบ้างครับ ตัดหน้าผมมาผมก็ตัดหน้าคุณกลับบ้าง อย่ามา24นะโดน2นะ15 18ทันทีนะ <laughs> ขู่ไว้ก่อนต้องขู่ไว้ก่อนจริงๆเขาก็ไม่ได้ยินหรอก ขู่ไปอย่างนั้นแหละ ไปครับ มาครับ ตัดหน้าเจอตัดหน้าซะบ้างนะครับ ต่อมา ไปครับ ไปครับเรียบร้อยนะครับไม่ต้องแทรกนะครับไม่ต้องแทรก11 15นะครับเมื่อสักครู่นี้ เราเล่นแบบนี้ดีกว่า อันนี้ก็โดน2ไป เรียบร้อยครับ ตัดหน้าเจอตัดหน้าซะบ้างทีนี้ <laughs> โอเคครับชนะแล้ว มาแนวปล่อยเวลาหมดหรือเปล่าทีนี้ เจอสวนทางตัดหน้าแบบนี้ ออกแนวปล่อยเวลาหมดครับ พอดี ภรรยามาเรียกหน้าบ้านพอดี ก็เลยต้องไปหาภรรยาก่อน ก็เลยปล่อยให้เวลาหมด ประมาณนั้นนะครับเรื่องราวน่าจะประมาณนั้นแหละ จริงๆไม่ได้ตั้งใจปล่อยให้เวลาหมดหรอกพอดีมีธุระนะครับก็เลยเวลาก็เลยหมด อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ไปครับ ไปครับผม หนักซ้ายยังใช้ได้ตลอด เอ้าหนักซ้ายเจอตัดข้างท่าน <laughs> ไป มานี่ มานี่ครับ เดินยากเหมือนกันนะผมยังไม่ได้ซ้อมกับตัดข้างเลยนะครับ ซ้อมแต่กับไอ้ สามเรียง หรือว่าห้าแต้มหรือว่ากองโจรอยู่นะครับสำหรับหนักซ้าย ตัดข้างทรงนี้ยังไม่ได้เคย ทดสอบดูว่า จะรับด้วยรูปแบบอะไร ก็เดาๆไปก่อนเนาะถ้าแพ้มาก็อย่าว่ากันนะครับ เข้ากินสอง ต้องอุด ไปเลย ไปครับ ถ้าแพ้มาอย่าว่ากันนะครับดูเหมือนจะไม่ดีซะด้วยนะ <laughs> ออกแนวดูไม่ดีเลยทีนี้ ดูไม่ดีจริงๆด้วย ไปครับ เอาละครับเบียดขึ้นมา ไปครับ ไปนี่ครับให้เขาเลือกกิน กินไหนดี กินนี่ก่อนแล้วก็ไปนี่ กินไหนก็เหมือนเดิมนะครับโดนเหมือนเดิม ลองตั้งหมากเดินดูได้นะครับ มานี่ครับ ไล่จับกิน มานี่ ไป ลงไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง เอาเวลาจะหมดท่านเดินเถอะ มา22นะ โอ้ตาย ผมเสียดายมากๆนะครับหากใครปล่อยให้เวลาหมด ไปครับ เรียบร้อยครับ เวลาหมดหมดเวลา เดินตัวไหนก็ได้ที่มันไม่โดนกิน <laughs> ทำไมต้องปล่อยให้เวลาหมดโดยไม่เข้าใจ มีเยอะแยะตัวที่จะเดิน เดินตัวไหนก็ได้ที่มันไม่โดนกิน ตั้งสามเหลี่ยมครับ ขึ้นไป ไปครับ ไปครับ มานี่ อ้อไม่กินฟรีดีกว่าไหม กินฟรีตรงหมายเลข10นี่เหมาะเลยนะ เวลาจะหมดอีกแล้วครับท่านคนนี้ ไปไปมาๆก็จะ เข้าอีหลอบปล่อยเวลาหมดนะนี่คนนี้นักกีฬาคนนี้นี่ สงสัยติดเชื้อจากคนที่แล้ว เรียบร้อยครับเวลาหมด อ่ะโอเคครับขอบคุณมากสำหรับวิดีโอชุดนี้ หนักซ้ายครับผม